นี่ด้วยครับปลา พอได้ใส่อยู่ครับ นี่สกลนครโฮงหางนะครับโฮงหาง โฮงหางหางโฮง เอากันอีกเออก็ทำธรรมดาเลย
อ่ะ
เอาก็เดินเข้ามาเลย
ไม่พ่อเลยอ่ะ
เออโทษเลย
ไม่
โอ้ได้เลยนะครับตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง ไม้ประจำไม้เดิม ไซส์งามงาม มืดตึ๊บเลยครับ มองไม่เห็นอะไรเลย แต่มันยังสว่างอยู่นะแต่กล้องเรามันไม่ดี
ต้องไอโฟนเพราะว่าเนาะ ชัดเลยอ่ะ
เราจะไปตั้งไว้ไหนทีเนี้ย
ตั้งไว้ก็จริงแต่
นี่นะครับผลงานวันนี้ กว่าจะได้ตัวแต่ละตัว แต่ก็พอได้อยู่ครับวันนี้ ไซส์สวยๆอยู่
ลองหย่อนตัวนั้นที่น้ำไหล
ไซส์สวยไซส์สวย ออกมาครับ งามเลย อยู่ไหนวะ ต้องให้รถไหม
ใหญ่กว่าแฮนด์รถอีก
มาอีกแล้วหนึ่งตัว พอได้เจื้อ พอได้เจื้ออยู่ครับตัวนี้ เล็กกว่าตัวนั้นนิดนึง
ใช่
มาอีกหนึ่งตัวนะครับไซส์งามๆ วันนี้หย่อนตาม ห้วย เดินหย่อนนะครับ มาอีกแล้วนะครับหนึ่งตัว ก็โชครถเลยครับ ตอนนี้ก็มา สรุปผลกัน ว่าจะได้เยอะหรือได้น้อยวันนี้ถึงบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวเราดูผลงาน ตั้งแต่กี่โมงนะตั้งแต่ 6 โมง ตอนนี้ 3 ทุ่มครึ่ง มาถึงบ้านพอดี โอ้ ได้แค่นี้แหละ พอได้ปนอยู่พี่น้อง นี่ใส่ว้าว ใส่สวย
Wow.
ตัวงามเลยวันนี้ วันนี้มีตัวงามเลย แต่น้ำมันน้อย ฝนไม่ตกตกแป๊บเดียวก็หาย น้ำก็เลยไม่ค่อยมีแต่พอได้ตัวอยู่พอได้ลุ้น ครับ วันนี้ก็ อัน ลองเฮ็ดช่องใหม่ด้วยครับฝาก ติดตามด้วยนะครับ ผมกับท่านได้เคยเฮ็ด ช่องเฮ็ดหยังหรอกแต่มื้อนี้ก็ ลองเฮ็ดเบิ่ง มันคือบ่ มื้อนี้ก็พอได้ต้มได้แกงอยู่ครับฝากติดตามด้วยนะครับนักล่าปลากระป๋อง ไทยสกลนครนะครับ หนองหาน หนองหานหนองหาน หน่วย ปลาไม่ค่อยมีหรอกแต่ว่า มันครับมันมักแนวนี้ ก็เลยไหนๆไปหาแล้วก็เลยลองทายเบิ่งว่ามันเป็นตะคือบ่ เพื่อให้พี่น้องสนใจ ได้เบิ่ง ได้เป็นแนวทาง หาปลา ครับยังไงก็ฝากช่องน้ำเอง ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้ำด้วยครับ ขอบคุณอะไรครับ